ครับ วันนี้จะมาถึงตาโอ้เอ้วิหารรายกาพย์ยานี 11 กันนะครับ วันนี้เราจะมาสอนร้องกัน อันดับแรกต้องมาทำความรู้จักกับอันนี้เสียก่อน โดยกาพย์ยานี 11 นั้นจะอ่านโดยด้านหน้ามี 5 ด้านหลังมี 6 นับเป็น 1 บาท ตัวที่ 2 บรรทัดต่อมาก็มี 5 แล้วก็ 6 โดยแบ่งเป็น 2 3 3 2 2 2 ในทุกๆวรรคครับ อันดับแรกเราจะมาถึงคำว่าสาธุสะจะขอไหว้พระศรีไตรสรณา พ่อแม่และครูบาเทวดาในราศี ข้าเจ้าเอาคอขอเข้ามาต่อโกกามี แก้ไขในเท่านี้ดีไม่ดีอย่าตีชา โดยเราจะมาร้องเป็น สาธุสาเออฮะเอิงเอยจาเอิงเอิงเอยขอไหว้เอิงเอิงเอิงเอยพระเอิงเอิงเอยสีไตรเออฮะเออฮะเอยสาเอยระนาเออเออฮะเอิงเอิงเอยเอยแก่พ่อแม่เออฮะเออฮะเอยแลเอิงเอิงเอยครูบาเอิงเอิงเอิงเอยเทเอิงเอิงเอยวะดาเออเออเอยในเอยราศีเฮอเอิงเอย วันนี้จะมาลองให้ดูนะครับ โดยสาธุสะเออฮะเออฮึเอยจะเอิงเอิงเอยขอไหว้เอิงเอิงเอิงเอยพระเอิงเอิงเอยสีไตรฮะเออฮะเออฮะเอยสะเอยระนาเออเออฮะเอิงเอิงเอยเอย และพอท่อนต่อมา เราก็เล่นสปีดเป็นข้าเจ้าเอิงเอิงเอยเอาเอิงเอยกอขอเอิงเอิงเอยเข้าเอิงเอยมาต่อฮะเออเออเอยกอเอยกามีเหอเอิงเอยเอยแก้ไขเอิงเอิงเอยเอาเอิงเอยเท่านี้เอิงเอิงเอยดีเอิงเอยมิดีเออเออเอยอย่าเอยตรีชาเออเออฮะเอิงเอิงเอยเอย แต่ถ้าจะจบนั้นก็จะเป็นเออเออฮะเอิงเอิงเอย ก็เป็นอันจบครับ ซึ่งมันก็คงจะไม่ยากสำหรับคนที่คิดจะฝึกนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นกาพย์ฉบังนั้น วันพรุ่งนี้จะมาต่อกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ